ผมขอระบายครับ มีเรื่องที่อัดอั้นตันใจสุดๆ ผู้หญิงบ้าอะไรซื้อเสื้อทีละกระสอบแล้วก็ไม่ใส่
ไม่มีอะไรจะใส่แล้วจะให้ใส่อะไร บอกแล้วไงไม่มีอะไรจะใส่ ถ้าไม่เยี่ยวใส่ก็เอามาเล่นกัน ชุดฉันเลยก็ต้องซื้อถูกๆ ซื้อแพงได้ซะที่ไหนเลย คุณไม่สงสารฉันบ้างเหรอ ฉันทำงานอยู่ตรงนี้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ผมร่วงจนไม่เหลือผมแล้วจะเหลือขนอะไรอีก เห็นใจฉันบ้าง
งั้นเธอก็ต้องใส่เสื้อให้ฉันดู สภาพหน้าอย่างเงี้ยขอหน้าให้เข้ากับชุดก่อนได้ไหม
มันยากนะ ดูสิแกจมูกก็ไม่มี แต่แด เห็นไหมล่ะคะ ชุดแรกสวย perfect ราคา 390 บาท สวยไหม
ฉันว่าชุดมันก็สวยอยู่นะ แต่ว่าหน้ามันแปลกๆ มันไม่รอด
ก็ผู้ชายไม่ชอบแต่งหน้าเยอะไม่ใช่เหรอสวยใสไร้สติ
อันนี้ นอกจากอันนี้ไร้สติแล้วยังไร้เสน่ห์ด้วยจ้า
กูไม่ต้องแต่งกูก็สวย เพราะเขาบอกว่ามีคิ้วถาวรแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีคิ้วก็ได้ อันนี้ว่าไม่จริงนะคะ อย่าให้เล็บสวยกว่าหน้า อย่าให้รองเท้าสวยกว่าหน้า อย่าให้ชุดสวยกว่าหน้าค่ะ ดังนั้นจุดโฟกัสอยู่ที่ไหนคะ ไม่ใช่นมค่ะหน้า เราต้องมาใช้ลิปสติกแต่งหน้าค่ะ Flora Moist Matte Lip สีไม่ละลายออกมาเลย เป็นทั้ง moisture และบำรุงในขั้นตอนเดียวผสมใบไฮเดรนเยียทำให้ปากเราเนี่ยสวยสดใสนะคะ และให้ความชุ่มชื้นจากเมล็ดองุ่นค่ะ มีส่วนผสมของดอกคาเมเลียค่ะทำให้ปากเราเนี่ยเนียนนุ่มและชุ่มชื้น เลือกใช้ก่อนเลยนะคะ เบอร์ 5 ค่ะ ประหยัดไฟ <laughs> แตะไปบริเวณเปลือกตา ใครตาหมองตาคล้ำนะคะ ทาไปค่ะ จะใช้เป็น base หรือว่าใช้เป็นสีทาตาเลยก็ได้นะคะ ทาแก้มไปเลยค่ะ ปัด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 ไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นด้วยดูสิ ตาปากต่อเลยจ้ะ ปากเนียนนุ่มชุ่มชื้นค่ะ สวยทนทั้งวันไทยแล้วอ่ะสวยจริงค่ะ แต่เรื่องมีผัวหรือไม่มีผัวเนี่ยไม่รับประกันนะคะ อยู่ที่บุญอยู่ที่กรรมอยู่ที่เวรค่ะ <laughs> เบอร์ 12 นะคะ แตะไปบริเวณหางตาเป็นสีน้ำตาลฉ่ำๆเธอ งัดเบ้างัดบล็อกก็มาจ้ะ
สวย
เป๊ะแล้วดูอีกข้าง รอดไหม ไม่รอด เมื่อกี้เนี่ยแค่สดใส แต่วันนี้เนี่ยใสยิ่งกว่าเดิม ด้วยการเพิ่มสีค่ะ อันนี้คือสีเบอร์ 04 ค่ะ เอาสีแดงนะคะ ทาทับไปข้างในหรือสีส้มเมื่อกี้ก็ได้อะ ลิปฟลอร่า Moist to Matte Lip ลิปดอกมอยยิ่งเกลี่ย ยิ่งสวย matte ราคาพิเศษ 169 บาท จากราคา 205 บาท พอหน้าสวยแล้วใส่อะไรก็ต้องสวย เริ่มว้าย <laughs> สวยไหม ประมาณ 400 บาทนะคะ ซื้อมาทั้งหมด 3 สี เฮ้ย อันนี้ขอ confirm นะว่า ถ้าหุ่นดีใส่แล้วก็สวย แต่ถ้าหน้าไม่สวยถึงหุ่นดีแค่ไหน ก็ใส่ยังไม่สวยนะจ๊ะ แล้วตัวนี้รอดหรือพังคะคุณขา
รอดจ้า
แต่ฉันรู้สึกว่าสีมันเหมือนช้ำเลือดช้ำหนองยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เห็นในแบบทำไมมันสวยๆแต่ตัวจริงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะตัวนี้อยู่ที่300อุ้ยก็ดูดีเป็นเจ้าหญิงอยู่เด้อ
สวยเหมือนลิงหกขล้มเลยจ้า
ลิงหกคอลัมคืออะไรเล่นมุกอะไรไม่รู้ฟื้น
เออฝืดซื้อเสื้อขนแมวมาด้วยเหรอเนี่ยเอานี่แมวจริง
อ๋อก็แถมมาค่ะชอบชุดนี้จังเลยอ่ะเรารู้ตัวนะว่าเราใส่อะไรบางอย่างรอดบางอย่างมันก็ไม่รอดฉันสั่งมาเนี่ยเขาส่งมาซ้ำหรืออะไรมันคนละแบบกันนะแต่สีมันเป็นสีเดียวกันนะเธอ290สวยกระโปรงเป็นหนมชั้นเลยอ่ะชุดนี้รอดไหมเออชุดนี้สวย
สวยเป็นผ้าเช็ดโต๊ะเลยจ้า
มึงบอกว่าผ้าคลุมตู้เย็นก็ได้ก็ไม่ค่อยเคืองเท่าไหร่หรือบอกว่าผ้าม่านงานบวชมีทั้งหมดกี่สีล่ะ2สีเราซื้อมา2ตัว2แบบกูก็สวยของกูตามยถากรรมเนี่ยแหละค่ะเรารู้ตัวเลยว่าเราเป็นคนสวย <laughs> เมื่อใส่ชุดเข้ารูปเพราะว่าบ่าเราใหญ่พอเวลาใส่ปิดท่อนบนหมดมันจะดูตันพอดูตันเสร็จเราก็จะดูอ้วนพอดูอ้วนแล้วเราก็จะนอยยิ่งเราผอมเท่าไหร่กระดูกบ่ามันก็จะยิ่งใหญ่เพราะว่าเราเป็นคนที่โครงใหญ่ดังนั้นเราเลยเลือกใส่แต่เสื้อผ้าแบบอย่างนี้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเธอว่ามันดูตันๆป่ะ
เออมันก็ดูแปลกๆฮะ
มันดูไม่มีสะโพกเพราะว่าไอ้ผ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีผ้านี้ปุ๊บมันจะดูมีเอวแต่พอมีผ้าปุ๊บดูไม่มีสะโพกดูร่างตรงมาอย่างเงี้ย
เอออ่ะนิมนต์ครับหลวงพี่
ว้าย กิจนิมนต์ของสงฆ์ในวันนี้ <laughs> อ่ะพาดบ่าไหมพาดคอเลย
เออ
ได้ เป็นเดรสอยู่นะคะอย่าปล่อยให้ชุดสวยกว่าหน้ารีบไปตามหากันเลยค่ะลิป Baby Bright นะคะใช้แล้วสวยจริงทนติดนานและที่สำคัญบำรุงให้คุณสวยด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่า MadamPam จะทำอะไรกันอีก